ผมจะบอกข้อดีนะครับผมที่ผมบอกว่าทำไมผมถึงบอกว่าการโรยแบบแบบผงโดยที่ไม่ผสมน้ำเนี่ย จะมีข้อดีนะครับสังเกตนะครับ ต้องให้แม่ไก่มันกกไข่ก่อนนะครับ ถ้ามันยังไข่ไม่หมดอย่าเพิ่งใส่นะครับเห็นครับพอมันกกไข่เห็นไหมครับ เนี่ยครับพอเรายื่นมือไปเห็นไหมครับผม มันจะพองตัวนะครับ มันจะพองตัวนะครับทีนี้พอเราโรยเนี่ย ไอ้พวกฝุ่นไอ้พวกยาเนี่ยมันจะเข้าไปในเนื้อในหนังนะครับจะไปถึงเลยนะครับนี่นะครับมันพองขนเนี่ยเราโรยไปนะครับ มันจะเข้าไปในใน ถึงผิวหนังเลยถ้าเราฉีด มันจะไม่เปียกขนไก่มันเปียกแต่ภายนอกนะครับมันจะไม่ซึมเข้าข้างในแน่นอนนะครับเพราะขนไก่มันมันนะครับฉีดยังไงขนาดเราจับจุ่มน้ำมันยังไม่เปียกเลยนะครับถ้าเราฉีดภายนอกเนี่ย ยังไงก็ไม่เปียกไปถึงหนังนะครับนะครับแล้วเวลาเรา ใส่อย่างอื่นนะครับรองที่ ที่ที่ก้นโอ่งหรืออะไรเงี้ยผมที่รังนะครับมันก็จะไม่เข้าไปในผิวหนังนะครับแต่ถ้าอย่างนี้ครับผมเวลาเราจับเนี่ยไก่มันจะขนฟูนะครับ พอขนฟูเราโรยเข้าไปนะครับ ผงมันจะเข้าไปในนี้เลยที่เหลือมันก็จะร่วงลงพื้นนะครับฉะนั้น นะครับ มันจะเข้าไปที่เกาะอยู่ตามขนเนี่ยมันจะตายหมดเลยนะครับพวกไรพวกหมัดนะครับฉะนั้นวิธีนี้ มันจะถึงผิวหนังนะครับได้ดีกว่าวิธีอื่นแน่นอนครับแน่นอนครับ